สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องมองไปสู่ขุสุขคนครับพอกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับมาพร้อมสาวสีครับมื้อนี้ ข้างไอ้สวนข้างบ้านนะครับสวนข้างบ้านมีอันน้ำตกหน่อยทางหลังแต่ว่าลมแห้งเอ้ามาถ่ายทางนอกเอาบรรยากาศก่อนพี่น้องทงไฮ่ทงนามันลมโตนกะบ่ทันไปมาหนวดหมึกพี่น้องมื้อนี้หนวดหมึกเบิ่ง หนวดใหญ่ๆเบิ่งเด้อพี่น้องบ่ได้ตัดบ่ได้หยังมาเลยเด้
บ่ได้ตัดเลย
โอ้ยลืม
สิบ่ได้ดึงกันหยันๆ
โอ้ยลมเบิ่งเด้อพี่น้องลมเอารักษาสุขภาพเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย
หนาว
เอามาลงมือเลยผักกับผักแก้มกันนี่ล่ะผักกรอบผักซี่นี่ล่ะอืมผักกรอบผักซี่ผักสะระแหน่มาโตลมหนาวข้างสวนน้ำบ่าวท้าว
พาตัวลมหนาว
จวดเลย หลานบ่มานำมื้อนี้หลานว่าบ่กินว่าซั่น <laughs> โอ้โหหลานว่าบ่กินว่าซั่น
กินแนวอื่นอิ่ม
อืม
โอ้ย ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ
กัดโลด
กัดบ่ขาด <laughs>
<laughs> คือว่า น้ำจิ้มก็แบบโอ้ยแม่ค้าเพิ่นแถมมาให้น้ำจิ้ม <coughs> จวดดีครับ โอ้ยหนาวลมเย็น
กัดโลดบ่
อืม ลุกถ่ายเลยเอ้ยถ่ายเลยเหรอ
<laughs> ข้อยย้านมันดีดใส่ตา
กัดโลดอืม <laughs> เป็นไง <coughs> กรอบบ่ปลาหมึก
อืม
กรอบดีขนาดอืม อืมข่อยลืมใส่เสื้อแขนยาวเลย
อือหือ
หนาว
อยู่ในบ้านบ่หนาว
นั่น อืม <laughs> ที่แรกว่าสิถ่ายในบ้านพี่น้อง ลมคือจะบ่แห้ง บัดมาตั้งโต๊ะแล้วโอ้โห
ยามมันเนาะ
อืม อืม คักหลาย ใกล้ปีใหม่แฮ่งลมแรงแฮ่งหนาว พี่น้องก็สิได้ตึกแหแล้วพี่น้องบัดนี้ <laughs> กลับบ้านได้มาตึกแหกินก้อยปลาพุ่นว่า
ตึกเอาในตลาด
ตึกเอาในตลาดมันก็บ่ส่ำตึกในหนอง เพราะว่ามันบ่ได้บรรยากาศ อื้อ เจ้าของก็ยังคิดยากเด้อบาดนี้พี่น้อง
เอ้า
เป็นจั่งใด
อืม
หึ
<laughs> เฮ็ดข้อยคักขนาด เจ้า
คือทรมานสาวสีเด้บาดนี้ กินยากแล้ววะ
ว่าสิเอาแนวมาตัด อย่าๆๆ แล้วว่ะ
อืม บ่ทันมื้อบ่ทันค่ำหนาวล่ะ
หนาวเบิดมื้อ
อืม เบิ่งน้ำจิ้มพี่น้อง อื้อหือ
มันหนาวหลายบ่อยากตำเองพี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มก็ได้
เอ้า พอดีแม่ค้าเพิ่นให้มาเด้ <laughs> เอาของแม่ค้าเลยพี่น้อง ได้การเลยบ่าวท้าว
เปลี่ยนรสชาติแหน่เนาะ
แม่นบ่แม่นซีฟูด เพิ่นเฮ็ดเอง อื้อหือ คักหลาย อิหยังบัดนี้
ลมถูกตา
โอ้ลมพัดตา
ลมพัดตา
ลมพัดตาจักหน่อย
ตาบ่ ตาบ่สุขภาพปานใด
อืม อืมเนาะ ตะเว็นตกไปก็มืดแหน่จักหน่อยบัด ค่ำค่อยค่อยค่ำจักหน่อยเนาะพี่น้อง มันซ่อนพัด เอาหัวผาตัว
โหระพา
โทษเด้อพี่น้องเด้อ มันเหมือนจังหน่อย <laughs> เหมือนจังหน่อยเอาขึ้นบนเนาะพี่น้องเนาะ อืม <coughs> เผ็ด ว่าแต่บ่เผ็ดเนาะ เบิ่ง อื้อหือ
อืม ตัวน้อยใหญ่
หือ
ตัวน้อยมันเบิดแล้วพี่น้อง <laughs>
โอ้ <laughs> กัดเป็นหนวดเป็นหนวดเลยบัดนี้
อืม
ลมพัดตา
ลมพัดตา ตามันแห้งเลยน้ำตามันไหล
ลมพัดตาลมพัดใหญ่
เอาก่อน
เอาไปเอาก่อนนะเอาก่อนเจ้า
เอาไป
<laughs> มันเป็นกับกัดกันอยู่ อื้อหือ
อืม
นี่สู้กันนะ พี่น้องแนมเห็นบ่สายหมอกข้างหลังพี่น้อง อิหยังก็พ่นหมอกว่ะ
อืม
อยู่หมองน้ำตกเลยพี่น้อง
เบิ่งเด้อ
อืมเอา อื้อหือ เป็นคลิปแรกเด้อพี่น้องที่มาถ่ายอยู่หมอง หมองมีน้ำตก หมองมีน้ำตกหน่อย
ทางหลังน้ำตก
อืม เอาไปถ่ายข้างหน้า
มันแดด
หันหลังเขาน้ำตกมันแดด
แดดแยงตา
อืม เออนะ โอ้ยน้ำเตียงน่องเลยพี่น้อง
อื้อหือ แสบปาก
หืม
แสบปาก ลมหนาวมาปากก็แตกมากินเผ็ดอีก
อืมฟังเสียงลมพี่น้อง อืม อืม
มื้อนี้บ่ได้หมากแตงมาแก้เผ็ด
<laughs> ไม่หมกแตง
อืม
อืมอืม
โอ้ ตากอะไร
หืม ตาย
โอ้ยเผ็ดอะเด้อ อืมเอาให้เจ้า
เนี่ย
<laughs> เปล่าเอาให้เพิ่นพี่น้อง จักหน่อยเพิ่นสิยุมาให้ก่อน ต้องชิม
อืม นวดอันนี้ก็แซ่บ
ชิมตาก่อน ทั้งเผ็ดทั้งลมเลย เช้ากินแล้วหนาว <laughs> เช้ากินแล้วหนาว
หืม อืมหนาวเย็นฮะ เบิ่ง เกือกโคเล่โคเล่ อื้อหือ จังได๋เลยพี่น้อง
หมูมับโลด
อืมขอลุยเด้อพี่น้อง อืม
อ่าสู้ๆ
เสียงลมพี่น้อง โอ้ย
เว้ ย
มาเป็นปล่อย
เหมือนมาเป็นปอยมาเป็นโงน มาเป็นหัว
อืม
หนาว <laughs> สั่นเบา
อืม อืม อ่าเป็นหยังบ่าวท้าวคือได้กินในบ้านพี่น้อง ย้อนว่าลมแรง
ตะเวนใบข่อยมันลมมันแห้งแห้ง
อืม น้ำจิ้ม สุดยอดเลย สุดนะ อืมน้ำน้ำ
โอ้ยว่าสิบ่กินน่ะมัน กินกันเด้อพี่น้องเด้อ
มามา อื้อหือ น้ำเย็นเอามาไว้แต่หึง ก็ยังเย็นคือเก่า <laughs> โอ้ย
โอ้ยขนลุก
แสดงว่าอากาศเย็นแฮง อากาศเย็นอากาศหนาวเอาบรรยากาศมื้อนี้พี่น้อง บ่าวท้าวพามา นั่งอยู่ ข้างสวน
ทางสวน
นะครับข้างสวนข้างจริงๆทั้งหลังเนี่ยมันเป็นน้ำตกนี่ ข้างหลังฝั่งสาวสีนี่พี่น้องมันเป็นหินไอ้ หินน้ำตกหน่อย ก็บ่ใหญ่ครับหน้ากว้างประมาณห้าเมตรมันเป็นลำธารยาวลงไป บ่เคยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งจักเทื่อ อืมพี่น้องที่ อยู่แถวใกล้ๆเพิ่นขี่รถกายไปกายมาเพิ่นเห็นอืมเพิ่นว่าบ่าวท้าวเฮ็ดอิหยังวะ <laughs> มันนั่น เป็นน้ำตกน้อยนะครับอันนี้เป็นไม้ที่กำลังปลูกนะครับปลูกกันอยู่ข้างสวนนี่ล่ะเพราะว่าตอนบ่าวท้าวถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ข้างบ้านนี่มันสิเป็นเดินเนาะหม้องนี้เป็นสนามหญ้าเป็นอันนั้นเบิดพี่น้อง บ่บ่มีอั่น บ่มีเดินเปลี่ยนอืม
บ่มีต้นไม้
บ่แม่นคือตอนนั้นมันเปลี่ยนนะตอนนี้บ่มีเดินเปลี่ยนแล้ว
บ่มีเดินแปลน
คือเต็มเบิดนะครับมีหญ้ามีต้นไม้เอ้ามื้อนี้บรรยากาศหนาวช่วงนี้บรรยากาศหนาวนะครับใกล้ปีใหม่เด้อพี่น้องเด้ออ่าก็รักษาสุขภาพนะครับเดี๋ยวสิบ่ได้ไป นั่งเข้าดาวอ่ากับพี่กับน้องหรือว่ากับ หมู่พวกเพื่อนฝูงนะครับกับ คนที่เฮา ฮักอ่า <laughs> ว่ากันไปนะครับพี่น้องช่วงนี้ลมแห้งไปหันมานี่นะครับเดินที่เดินทางบ่สีรถใหญ่เนี่ยมอไซค์เนี่ย ระมัดระวังเด้อพี่น้องเด้อขนาดขับรถใหญ่นี่ลมพัดมาแต่ละบาทพี่น้องอู้รถส่ายเลยเด้อพี่น้องเพราะฉะนั้นการขับรถขับลานะครับก็ พยายามนะครับพี่น้องเบิ่งความปลอดภัยเป็นหลักเนาะเดินที่เดินทางนะครับช่วงนี้หลายๆหม่องหลายๆบอนก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับกลับบ้านเพื่อที่มายามพี่ยามน้องยามพ่อยามแม่ยามครอบครัวนะครับเหตุการณ์เหตุงาน อยู่กรุงเทพโดนๆจึงได้มาเทื่อนึงช่วงเทศกาลนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัย นะครับขอให้เดินทางปลอดภัยสู่คนทุกคนนะครับไปท่องไปเที่ยวนะครับขอให้ม่วนให้ซื่นนะพี่น้องเด้อเอาอวยพรพี่น้องจักหน่อยนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะบ่ว่าสิปีใหม่หรือว่าปีเก่าก็แล้วแต่นะครับขอให้พี่น้องมีความสุขความเจริญเด้อพี่น้องเด้อคิดหยังก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเอ้าเจ้านำบ่
<laughs> พี่น้องเนาะ
<laughs> เออคิดเงินคิดเงินให้ได้เงินนะครับคิดทองให้ได้ทองนะครับคิดน้อยให้ได้หลายคิดคิดหลายให้ได้หลายยิ่งๆขึ้นไปนะครับสมความมุ่งมั่นปรารถนาสู่ขู่สู่คนนะครับบ่าวท้าว
สาธุ
ฝากพี่น้อง สู่ขู่สู่คนคือเก่านะครับมักอะไรถือใจกระแชบ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ